สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนหาเงินออนไลน์นะครับด้วยการดูวิดีโอจาก YouTube ยังไงให้ได้เงินนะครับถอนเข้าสู่บัญชีของ True Money Wallet แล้วก็ธนาคารนั่นเองนะวันนี้ผมก็จะมาถอนเงินนะประมาณ 1,000 บาทนะครับถ้าใครสนใจนะในการหาเงินฟรีไม่ต้องลงทุนนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันต่อเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะโดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งแล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio กันด้วยนะครับวันนี้นะผมก็จะมาอัปเดตนะในส่วนของเว็บไซต์หาเงินฟรีด้วยการดูวิดีโอจาก YouTube นะแล้วก็สามารถทำเงินได้นั่นเองนะก็วันนี้ผมจะมาอัปเดตการถอนเงินด้วยนะแล้วก็จะมาอัปเดตในส่วนของคำถามแล้วก็จะมาสาธิตเนาะคำตอบที่เขาถามมาเนาะก็คือ คนแรกนะก็คือสมัครต้องทำไงครับในเฟซต้องเสีย ค่าสมัครไหมนั่นเองนะแล้วก็คนที่2คือทำมาหลายเว็บแล้วดูจนตาปวดพอถึงขั้นตอนจ่ายเงินไม่จ่ายจริงสักเว็บหรือถ้าเว็บไหนจ่ายจริงต้องรอนานๆนะครับโอเควันนี้นะผมก็จะมาตอบคำถามเลยเนาะข้อแรกก็คือผมก็จะมาสอนการสมัครนะครับ ด้วยการเชื่อมต่อกับ Facebook นะข้อที่2ก็คือนะผมจะบอกว่าเว็บไซต์ที่ผมกำลังรีวิวอยู่ตอนนี้นะครับก็คือเป็นเว็บไซต์ที่สามารถทำเงินได้จริงนะเป็นเว็บไซต์ที่สามารถทำเงินได้จริงแล้วก็ถอนเงินได้เร็วนะครับที่ผมถอนมาก็ใช้เวลาประมาณแค่ 1-2 วันเงินก็เข้ามาแล้วนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยแล้วกันนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลานั่นเองนะครับ ในส่วนของเว็บไซต์ที่ผมกำลังจะอัปเดตในวันนี้ก็คือเป็นเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า adrepay นะครับซึ่งเว็บไซต์นี้ผมได้ทำการ อัปเดตวิดีโอแล้วก็ได้ทำการนะทำวิดีโอเกี่ยวกับเว็บไซต์นี้นะมามากมายแล้วนะครับก็วันนี้จะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะในส่วนของ2คำถามที่เราได้อ่านมาเมื่อกี้นะครับก็คือวิธีการสมัครนะครับก็ให้เรามาที่เว็บไซต์ของ adrepay กันก่อนเลยเนาะแล้วก็นะครับให้เรานะครับมาที่ เมนูนะครับในส่วนของสมัครสมาชิกนะครับก็ให้เรานะครับกดที่คำว่าเข้าสู่ระบบก่อนนะครับตรงนี้นะ โอเคทุกคนนะจากนั้นก็คุณก็เลื่อนลงมานะครับเขาก็จะบอกนะว่า นะครับตรงนี้นะเข้าสู่ระบบ ผ่าน Facebook นะครับตรงนี้เลยทุกคนนะคุณก็กดนะ Facebook Login นะซึ่งคุณต้อง login Facebook ก่อนนะก่อนที่คุณจะเข้าระบบนี้นะพอคุณกดเข้าไปนะครับที่ Facebook Login นะครับเขาก็จะขออนุญาตนะครับเข้าสู่ประมาณว่าเขาอนุญาตเชื่อมต่อกับ Facebook นั่นแหละเนาะพอเรากดตกลงไปนะแล้วก็เขาก็จะมาเด้งในส่วนของหน้านี้ตรงนี้ก็คือจะเป็นโลโก้ของบัญชีของ Facebook ของเราเลยนะครับอัตโนมัติแล้วก็มันไม่มีค่าธรรมเนียมหรือไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นนะครับซึ่งเว็บไซต์ที่ผมรีวิวในส่วนของแอปหรือเว็บไซต์ ในช่องของ ANC Studio นะครับไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเคทุกคนนะพอเราสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือนะกดที่เมนูกันก่อนเลยนะครับสิ่งอันดับแรกเนาะ จากนั้นนะครับผมนะก็มันก็จะเด้งไปอยู่ในส่วนของหน้าของแดชบอร์ดนะให้เรานะครับกดที่เมนูนี้ต่อนะครับเพื่อที่เราจะต้องไปแก้ไขข้อมูลเล็กน้อยนะครับก็คือข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับอันนี้คือเราจำเป็นต้องแก้ไขก่อนนะก็ให้เราไปที่ข้อมูลส่วนตัวแล้วก็ไปแก้ไขที่เป็นชื่อนามสกุลที่อยู่อีเมลพวกนี้นะเราก็ไปแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับพอเราแก้ไขเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับเราก็มาที่เมนูการชำระเงินต่อเพื่อที่เราจะ เพิ่มนะช่องทางการชำระเงินนะก็จะมี2ช่องทางด้วยกันนะครับก็คือช่องทางของ True Money Wallet แล้วก็ธนาคารนะครับเดี๋ยวเรากดเข้าไปเลยเนาะ ตรงนี้นะครับเขาก็จะบอกนะว่าเราต้องการรับ นะครับรับเงินนะผ่านช่องทางไหนก็จะมี wallet นะก็คือ True Money Wallet นะครับแล้วก็ธนาคารนะครับโดยที่มีข้อแม้ว่าถ้าเรานะครับเลือกอันใดอันหนึ่งแล้วเราถอนเงินแล้วก็เงินเข้าเมื่อไหร่นะเราจะไม่มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนช่องทางนั้นได้เลยนะเหมือนตอนนี้ผมก็เลือกช่องทางของ True Money Wallet แล้วก็ผมก็เคยถอนเงินแล้วนะผมก็ไม่สามารถที่จะเลือก ถอนเข้าบัญชีธนาคารได้อีกเลยนะครับผมกดแล้วนะดูสิมันไม่ได้ทุกคนนะครับ ก็ให้เรานะผมนะตัดสินใจให้ดีๆนะว่าเราต้องการที่จะถอนเงินผ่านช่องทางไหนนะครับเอาเป็นว่าที่ช่องทางที่เราจะถอนเป็นระยะยาวนั่นเองนะเพราะว่าเผื่อวันข้างหน้าเราสามารถถอนเงินได้อีกนั่นเองนะครับ พอเรารู้แล้วนะครับผมนะว่าเราต้องสมัครยังไงแล้วก็ต้องแก้ไขข้อมูลยังไงบ้างแล้วก็ต้องทำอะไรบ้างในส่วนของการตั้งค่าการชำระเงินนะทีนี้นะเราจะสร้างรายได้จากเว็บนี้ต่อนะก็คำถามที่2ก็คือว่าเขาบอกว่าดูจนตาปวดนะก็คือปวดตาแล้วก็คือ เว็บไซต์มันไม่จ่ายนะครับแล้วก็บางทีที่จ่ายก็ใช้เวลานานกว่าจะจ่ายเงินหรืออาจจะไม่จ่ายเงินเนาะโอเคนะครับเราก็วิธีการสร้างรายได้จากแอปนี้ก็คือจากเว็บไซต์นี้คือเป็นการดูวิดีโอนะครับเราก็มาที่เมนูของการชมวิดีโอนะครับ กดเข้าไปนะครับตรงนี้นะก็จะมีวิดีโอของ YouTube นะครับที่เขามาลงนะครับให้เรานั้นไปดูวิดีโอของเขานะก็ บอกตรงๆนะครับว่าการดูวิดีโอแบบนี้ก็คือจะได้เงินน้อยมากทุกคนแต่ต้องใช้เวลา โคตรเยอะนะก็คือเยอะมากนะครับในที่นี้ก็คือว่าผมแนะนำนะครับถ้าคุณจะทำคนเดียวไม่ต้องทำเลยนะถ้าคุณจะทำคนเดียวไม่ต้องทำแต่ถ้าคุณนะครับจะทำแบบว่าแนะนำคนอื่นมาเล่นแอปนี้มาเล่น เว็บไซต์นี้นะตามที่เว็บไซต์เขาแนะนำนะเว็บไซต์แนะนำตรงไหนกดตรงนี้ทุกคนนะไม่ใช่ผมบอกให้แนะนำนะแต่ว่าเป็นเว็บไซต์เองนะที่แนะนำให้ทำแบบนี้นะก็มาที่ข้อมูลส่วนตัวนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่คำว่าแนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเราเล่นคนเดียวเราดูวิดีโอ1นาทีเราจะได้รับเงินอยู่ที่ 0.01 บาทนะครับ แต่ถ้าเราแนะนำเพื่อน1คนนะครับ แต่ถ้าเรานะครับแนะนำเพื่อน1คนนะ นี่นะแนะนำเพื่อน1คนนะเพื่อนของเราดูวิดีโอ1วิดีโอเราจะได้รับอยู่ที่ 0.1 บาท หมายความว่าเท่ากันใช่ไหมแล้วถ้าเพื่อนของเราดูวิดีโอ10วิดีโอล่ะ เราจะได้รับอยู่ที่ 0.1 บาทด้วยกันนะครับ ถ้าเพื่อนของเราดูวิดีโอ100วิดีโอต่อวันเราจะได้รับอยู่ที่1บาทด้วยกัน อันนี้คือแนวทางที่ทางเว็บไซต์เขาแนะนำมานะสายเชิญเพื่อนเท่านั้นที่สามารถที่จะเล่นเว็บไซต์นี้ได้นะครับเพราะว่าจะทำให้คุณนั้น ลดเวลา มากเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าถ้าคุณเล่นคนเดียวผมไม่แนะนำเลยนะครับอันนี้คือคำเตือนนะจากช่องของ ANC นะหวังดีมากนะก็ถ้าใครนะครับ จะเล่นคนเดียวไม่แนะนำนะแต่ว่าถ้าใครอยากเล่นเป็นทีมก็คือเป็นการเชิญคนมาเล่นแอปนี้หรือเล่นเว็บไซต์นี้ก็ลุยเลยนะครับเพราะว่ามันสามารถทำเงินให้กับคุณได้นะครับแล้วก็สามารถทำได้เร็วแล้วก็ มันจ่ายเงินจริงด้วยนั่นเองนะเดี๋ยวผมจะเปิดหลักฐานการถอนเงินที่ผมได้เคยถอนเงินไปแล้วนะครับก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับอันนี้ก็คือเป็นประวัติการถอนเงินนะครับ คุณจะเห็นว่านะผมถอนเงินล่าสุดเมื่อวันที่ 19 เมษายนนะจำนวนเงิน 1,000 บาทวันที่ 14 กุมภาพันธ์จำนวน 1,000 บาทวันที่ 16 ธันวาคม 2563 ปีก่อนก็คือ 500 บาทครับแล้วก็อันนี้เลยทุกคนนะตามนี้เลยทุกคนนะสีเขียวนะครับ ก็จ่ายเงินจริงนะครับมีแค่อันนี้อันเดียวที่อันแรกที่ผมถอนผิดนะเขาก็คืนเงินมาผมก็เลยถอนใหม่อันนี้เลยนะครับ สรุปว่าจ่ายเงินจริงนะครับเว็บไซต์นี้เนาะบางทีอาจใช้เวลาหน่อยนะครับก็อดทนนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ไม่พร้อมคิดว่าเวลาของเรามีค่ามากนะเอาไว้ไปทำอย่างอื่นดีกว่าก็ลุยตามนั้นเลยตามที่เราสบายใจนะใครสบายใจก็ไปทำตามที่ตัวเองอยากทำนะถ้าใครไม่สบายใจก็ไม่ต้องทำนะครับเพราะว่าเว็บไซต์ไม่ได้บังคับผมก็ไม่ได้บังคับนะมีแต่ตัวเราเองที่ต้องตัดสินใจเองนั่นเองนะครับโอเคชัดเจนนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาถอนเงินกันนะครับกดแดชบอร์ดต่อนะครับ ซึ่งของผมนะผมมียอดเงินตอนนี้อยู่ในบัญชีอยู่ที่ 1,125 บาทนะครับผมก็สามารถที่ถอนเงินได้ 1,000 บาทเนาะกดที่การชำระเงินแล้วก็แจ้งถอนเงินนะครับด่วนๆเลยนะครับผมนะ เงินจะเข้าประมาณ 2 วันด้วยกันนะครับเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าผมจะติ๊กตรงนี้ทุกคนนะ คุณจะได้รับเงินเร็วกว่าเบิกธรรมดาแต่มีค่าธรรมเนียมเพิ่มมีค่าธรรมเนียม 0.75 สตางค์นั่นเองนะครับโอเคเราจะถอนเงินนะประมาณ 1,000 บาทนะก็ประมาณ 1,000 บาทแล้วก็มีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 0.5 สตางค์ก็รวมกับ 0.75 ก็เป็น 1.25 สตางค์นั่นเองนะ1บาท25 สตางค์นะเป็นส่วนของการทำค่าธรรมเนียมแล้วก็ ในส่วนของค่าธรรมเนียมของการ เบิกเงินให้เร็วขึ้นนั่นเองนะโอเคครับติ๊กถูกเลยนะผมถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ กดบันทึกเลยทุกคน ใช้เวลาประมาณ 2 วันนะครับเงินถึงจะเข้ามานั่นเองนะครับเดี๋ยวเงินเข้าเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีหนึ่งว่าเว็บไซต์นี้ยังสามารถทำเงินได้จริงหรือเปล่าเว็บไซต์นี้ยังสามารถที่จะถอนเงินแล้วก็เงินเข้าจริงอีกหรือเปล่านะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะถ้าชื่นชอบก็กดไลค์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ dislike ได้เลยนะครับถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูวิดีโอจนจบ นะครับผมนะแล้วก็ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายขอบคุณครับสวัสดีครับที่รับชมจนจบนะครับ